เจ้าโอเบโรงงานวันแรกนะครับวันนี้คุณต่อนะครับ ใช้ดี เอ้ย เอ้ย โอ้ยยังปุกลอยบัตรดิ เอ้ย เอางัดเอาเลยนะครับวันนี้
อยู่ที่ศรีสะเกษนะครับผม อำเภอกันทรลักษ์ครับ นี่ครับป๋าเราครับ มาจูดอยกิมเตี้ยไหนมันเยอะ
ลงงานวันแรกนะครับลงงานวันแรก ก็ขุดไปแล้วประมาณสามสิบต่อ สี่สิบต่อครับเพิ่งลง จับเวลาได้กี่นาทีเสียเบิร์ด เบิร์ดประมาณ